เขียวหวานชาแนลมีใจบันเทิงเพิ่มเติมความสุขเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วค่ะ
ศาลาแดงค่ะ นี่ เย็นมาก
นั่ง
ก็คือมาขอพรที่ไหนก็ไม่รู้ไม่รู้จำอะไรไม่ได้อีกแล้ว
ศาลาแดง
ศาลาแดง
อ๋อโอเค
เออก็จะมีแบบขอ
ไปไปดูกันไปโมยังไง
ขอขอน้ำมนต์จากพญาเออมังกรป่ะ <laughs> ไม่รู้เดี๋ยวไปดูกัน
อันไหน อันไหนก็บอกพญานาคเลยอย่างเดียว
เย็นปะ <laughs>
เย็นโคตรเย็น ก็นี่ไง
นี่เป็นการ์ดนะคะ
ป้ายอยู่
เขียนคำอธิษฐาน นี่ แล้วก็เอาไปแขวนกันค่ะ มีขึ้นข้างบนต่อแต่ว่ามีคนไม่ขึ้นแต่เราจะขึ้น
ไปขึ้นอีก อ่ะ ไปโห
สวยมาก
โคตรสวย
สวยไม่ไหว แบบมันชัดมากอ่ะ แล้วมีซากุระแล้วก็แบบ background เป็นฟูจิ ดีมาก